หมดทองไปหลายแล้ว
ต้องกลับมาเด้อเจเด้อ
หน้ามืดหน้ามัวแล้วเนาะ
บ่เป็นหยังได้หกศูนย์มาแล้วว่า
เออ
โอ้
หัน
หกศูนย์หกศูนย์หกมันแม่นคัก
เออศูนย์หกได้มาแล้ว
ป้าเพิ่นตั้งให้ไปเฮ็ดบุญหยอดเงินปั๊บโชคมาเลย
อืมงวดนี้
อืมบัดแมน
เออ
ก็ให้ได้ไปเฮ็ดอีกเด้อ
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของเจ้นุชกันนะฮะครับผมได้ยินข่าวมาว่าฝันว่าโทรศัพท์หายอะไรเนี่ยแหละครับผมงวดที่แล้วก็ไปได้โชคที่วัดไอ้ไข่ศูนย์หกนะฮะสำหรับเจ้นุชนะครับผมงวดนี้บอกว่าจะไถ่ทองนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของเจ้นุชกันครับไปตามมาครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ผมยินข่าวว่าโชคดีงวดที่แล้ว
สวัสดีค่ะเจนุช
โอ้ยโศกอะเนาะ
ได้ ไปได้เลขมาแต่ไสค่ะ
วัดไอ้ไข่แล้ว
เอา
ถือตัวใด
ไปเอาศูนย์หกกันแล้ว
ปา
ติปาด
ได้ว่าสิไปไถ่ทองก็บ่ทันได้ไปไถ่เพราะเพิ่นบ่ได้หลายทุน
ด
อืม
เป็นรอยเอวบ่เจ๊
น้อยไปร้อยเอา
ไปลอยเอาเลข
บ่
เลขอยู่ไสอยู่ในขันน้ำมนต์น่ะบ่
ก็เลย ในขันน้ำมนต์
อืมเด็กอยู่คันน้ำมันต์ไอ้ไข่
ก็ได้ศูนย์หก ก็เลยมาลองซื้อเบิ่งก็ได้บ่ได้หลายดอกว่าพอสิพอว่าพอสิได้ไถ่ไถ่ทอง
อืม ที่ว่าอันไปวัดศรีทองธรรมมื้อน่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ไว้
แม่น เพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ไว้ก็เลยไปเบิ่ง
เจนุชเลยมักเลยบ่ศูนย์หก
มักเลย
อ
ก็เลยไปเบิ่งไปืเบิ่งไปส่องเบิ่งก็เลยเห็นโอ้มัน
ม
ค่ะ
ศูนย์หกตัวนี้ว่าน่ะ
โอ
เออ
อือ
้
ก็เลยมาซื้อ
งวดนี้ถือสิไปทำบุญติเจ
อืม
สิไปอีกอยู่
ไปทำบุญนำเพิ่นเนาะ
แม่นสิเฮ็ดบุญนำเพิ่นอยู่
ค่ะผู้ใดมีโชคมีลาภทำบุญร่วมเจนุชก็ได้คือกันแสดงว่าโชคมานำบุญ
แม่นโชคมานำบุญ
ถ้าบ่เฮ็ดบุญบ่ได้ตัวแต่นี้
บ่เฮ็ดบุญบ่ได้ต้องเฮ็ดอย่างเดียวต้องเฮ็ดบุญ
ต้องเฮ็ดบุญเนาะ
โอ
แม่น
เฮาจะได้ต่อ
้
ถ้าเฮ็ดบุญแล้วแม่นโลด
เนื่อง อืมเฮ็ดบุญต่อเนื่องเฮาก็สิได้ต่อเนื่อง
ได้ ได้ ได้โตโลดได้โตดีโลด
อื
อืม
เพิ่นให้
ม
เวลาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเพิ่นให้โลด
แม่น
ยินข่าวว่าดวงกำลังมา
แม่นเอาอีกแล้ว
อยากบอกบ่งวดนี่
ฮะ
ติ
อยากบอกแฮง
อ๋ออยากบอกอยู่
เจ้ย้าน
งวดนี้
เอฟ ซี บ่รวยนำ
แม่น
<laughs> มันเป็นจั่งใดมันเป็นอยากบอกเลยบ่
มันบอกมันเป็น
มันอดบ่ได้ติ
บ่อดบ่ได้
ติเออ
เออ
อืม
เอาดีแล้วล่ะบอก
ได้ตัวดีก็อยากบอกละ
อันให้เศร้านี่เศร้าบ่
<laughs> ดีแล้ว
บ่
คือบ่เศร้า
เซาบ่ได้ มันอยู่ในสายเลือดแล้วมันไปบ่เป็นนั่นแล้ว
<laughs> มักแฮง
มักแรง
แม่นจั่งใดก็บ่หลาบบ่จือ
โอ้
บ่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 ตายบ่จือบ่เอาคือเก่า
แม่นบ่ บ่เจอ ตายคาเพิ่นบ่
เออตายคาพู้นล่ะ
แสดงว่าถืออยู่อยู่
ถูกดู๋อยู่
มันก็พอได้เรื่อยอยู่เนาะเจนุช
เออ มัน
แม่นพอได้เรื่อยอยู่แต่ว่ามันก็บ่พอได้นอนได้หลายนะ
เนาะ เออ
มันก็มีเสียแน่ได้แน่เนาะ
แม่นว่าสิไปไถ่ทองแหน่คิดว่างวดนี้ก็สิว่าคิดว่าอยากได้ไถ่ทองคืนมาอยู่เดะ
มันก็ได้เรื่อย
อืม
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 แสดงว่าฝันดี
คิดว่า
แสดงฝันดี
ฝันดีอยู่
อืมคิดว่าต้องได้ไทยอันบ่งวดนี่อ่ามันมั่นใจเล่นบ่
โอ้ เต็มร้อยเลยงวดนี้ เต็มร้อยเลยงวดนี้อยากได้คืนแล้ว
อืมค่ะ
แสดงว่าแสดงว่า
อยากได้สร้อยคืน
ให้เศร้าซื้อเลขนี่
ฝันดี
ให้เศร้าซื้อเลขนี่เศร้าบ่จ้างเอาเศร้าบ่
บ่จ้างเป็นล้านก็บ่เอา
จ้างกับบ่เศร้า
ว้าว
บ่เซา
แสดงว่าได้หลายกว่านั้น
โอ้หลายกว่านั้นเนาะมัก
เสี่ยงโชค
ของมักเนาะ
แสดงว่าดวงกำลังเฮงเลยนี่เนาะ
ดวงกำลังเฮง
ค่ะ
คันได้ก็มันเนาะ
โอ้ไปเฮ็ดบุญยามใดมันมันสิถูกบ่แหม
อื
ก็สิว่าจั่งซั้น
ดวง
ม
ที่
อืมถ้าเข้าวัดดู๋ๆนี่
อ๋อ ติ
เพิ่นให้โชคเลย
ถึก ถึกตัวใดก่อนงวดมัน
ศูนย์หก
โอ้งวดนี้ฝันไป
เลขร้อยป่ะเจ๊
โอ้ร้อยเอาเนาะบ่ร้อยก็ บ่ร้อย
ดวงดวงสิได้เนาะ
ดวงสิได้
ไปลอยซองขันน้ำมนต์
เออ
ไปส่องขันน้ำมนต์นะวะ
เขา
เออถูกเลย
เออ
ถูกเลยศูนย์หกเทะเลอเลยแหมเอ้าดอก
อืม
มาตัวเดียวเลย
มักตัวเดียว
วันนี้ไปลอยยังเจ๊
มื้อวันนี้ยังบ่ทันได้ไปร้อยอยู่
ไปร้อยบ่ได้เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ
โอ้
แม่น
เฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้ยังบ่ได้
ใกล้ๆเนาะเจเนาะ
คันร้อยมากก็ส่งข่าวแน่เด้อ
ไหลอยู่
อร่อยมากก็ส่งข่าวอยู่ดอก
เออส่งข่าวแน่
ไปงวดเดียวได้เลย
ได้เลยแหม
ยิ้มแป้นเลย
โอ้ยพอเอาเงินไปหยอด
ทำบุญตู้ติ
ทำบุญปั๊บเข้าโชคเข้ามาเลยแหมก็เลยแปลกเอ้อ
อื
เออ
มดี
เพิ่นให้มักเพิ่นอยากให้เฮ็ดบุญช่วยทานตัวนี่วะ
แม่นเพิ่น
งวดนี้สิ เอาให้รวยเลยติงวดนี้
เออวันนี้ว่าสิเอาพู้นแล้วเอา ไถ่ทองได้พู้นแล้ว
ฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันดีบ่บาดนี้
โอ้ก็ฝันอยู่เด้อ
งวดนี้ ที่โอ
อืม
เออ
้ฝันดีพร้อม
มาฝัน
ฝันว่า
ฝันว่าโทรศัพท์หาย
อื
อืม
อืม
ม
โทรศัพท์หาย
ได้คืนบ่บัด
ได้วันนี้ หาหาจนว่าหาไปหามา เห็นดีใจหลายอยู่ในกระเป๋าสีน้ำตาลเจ้าของโอ้ยออกมา
อืม
หุยแบบความดีใจเนาะโอ้โทรศัพท์กูเห็นแล้วเลยว่าจั่งซี้ เลขเลขท้ายน่ะมันหนึ่งเจ็ดห้า
อืม
อืม
หนึ่งเจ็ดห้า
เจ็ดห้าเนาะ
หนึ่งเจ็ดห้า
เกี่ยวโทรศัพท์เลยงวดนี้
เกี่ยวโทรศัพท์เลย
บ่ต้องไปเอาใส่แม่นบ่เอาอยู่
บัด
บ่ต้องเอาใส่เลย
นี่โลดอืม
บัดนี้คือว่าโทรศัพท์โทรออกเอง
แม่นโทรศัพท์โทรออกเอง ไม่
เป็นจั่งใดวางไว้ซื่อๆนี่
มันวางไว้ซื่อมันโทรออกเองแหม
ตอน
ตื่นยบเลยติ
ตื่นแล้วเนาะ
แม่นผีหลอก
โทรออกเองนี่บ่
ยามเว็นนี่ล่ะ
บ่ได้อยู่ในฝันมันบ่โทรออกเอง
บ่บ่บ่อยู่ในฝันเลย
แม่นผีหลอกเจ้าติเจ้
อ๋อ
แล้วว่าหนึ่งหนึ่งสองว่าเอาอิหยังหนึ่งหนึ่งสองระว่าจั่งซี้
โทรไปเบอร์หนึ่งหนึ่งสอง
แม่น
โอ้
คือแปลกแท้
บ่
บ่มันมือไปซูนบ่
อยู่ซื่อ บ่ได้ซูนบ่อิหยัง
ติ
วางไว้ซื่อๆ
บ่เคยจับ
อืม
สิบ่จับโทรศัพท์มักง่ายนะ
อืมสิ
วางไว้ซื่อ ดังออกมาเสยแหม
ว่าตั้งตัวใดก็เลข
หนึ่งหนึ่งสอง
อืม
อืม
กดเบิ่งเอาคือหนึ่งหนึ่งสองมาจั่งใดเลยว่า
อืมเลขเป่าเนาะเลขเป่า
หนึ่ง
อืม
เลยว่าโอ
ดีอยู่เล
หนึ่ง
๊ยเลยว่าจั่งซี้
ขเป่า มักนำอยู่เลขเป่าน่ะ
ว่าโอ้อิหยังวะอยู่ซื่อโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมาเฉยเลยว่า
เออเป็นแปลก
มันแปลกไปเลยแหม
ผีหลอก บ่แม่นย่าสินเหียนให้บ่
เอายังว่าเพิ่นสิให้โชคบ่ยังว่าอยู่นี่
ได้ไปไหว้เพิ่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่ทันได้ไปอยู่ บ่มีนะบ่มีปัจจัยตอนนี้
เพิ่น เออ
<laughs> ไม่มีเงิน
เจนุชเจ็บคิงอยู่
ก็คิงหลายอยู่
งวดนี้มั่นใจบ่ว่าสิถูก
โอ้มั่นใจอยู่เด้
เอาเอาคักๆเลยบ่
เอาคักๆงวดนี้ยังว่า
เอามันไปข้างนึงเลย
เออเอาข้างนึงเลยเอาไปข้างนึงเลยถึงได้ถึงกันเลย
เออ
บ่แม่นยาให้บ่น้อเจนุชงวดนี่เพิ่นมาสีแปลกๆอืม
โอ้ย ยังว่าเพิ่นให้เพิ่นให้มาแปลกๆเลยเด้
อืม
เพิ่นให้มาแปลกๆเลยงวดนี้
มามาเกี่ยวกับโทรศัพท์อย่างเดียวเนาะ
แม่น
ทั้งโทรออกทั้งฝันเกี่ยว
อืม เอายาสิมาหาเจนุชบ่อยเด้ลางเที่ยก็มาเป็นเสียงบ่
แม่น มาเที่ยมาเป็นเสียงเป็นหยัง
เว้าสู่ฟังแหน่เป็นเสียงแบบใด
โอ้เพิ่นก็มาอั่น มาเป็นเสียงก็ค้างฮือๆใส่เราหั้นล่ะมาลางเที่ย
ข้างอยู่ไสในบ้านเลย
ในห้องเลย
อืม
บ่ทันนอนดอกกำลังสิเสิร์ฟหลับล่ะ เพิ่นเสิร์ฟหลับเพิ่นก็มาค้าง
ข้างจั่งใดข้างฟังแหน่
นอนข้างเราเสยหันไปแล้วฮือๆหันใจแรงแรงแหม
คือจั่งมีคนนอนทางข้าง
แม่น
ผู้เฒ่าหรือผู้
ผู้เฒ่าเสียงผู้เฒ่าเด้อเดะ
ผู้เฒ่าผู้หญิงบ่
แม่นเสียงผู้หญิง
บัดนี้ เจนุชเห็นหน้าเพิ่นบ่
เออเห็นนั่นน่ะเนาะเห็นก็แบบธรรมดาก็นำมันก็นอนยิ้มใส่น่ะ
อืม
เพิ่นก็นอนยิ้มให้ซื่อนี่
อืมเป็นเซิมๆคือสิฝันนี่ล่ะ
เออคือสิฝันแต่ว่าบ่แบบแม่น
ครึ่งหลับครึ่งตื่นเว้าง่ายๆซะเสลิดได้บ่
เพิ่นก็หันหน้าใส่เพิ่นก็ยิ้มให้เลยแหม
บ่เสลิดยวบเด้อ
โอ้ก็อีเลยคือกันน่ะเว้ย บ่เคยเจอเนาะ
<laughs> เออ
โอ้ย
เอามาเบิ่งเลขซื้อตัวใดแน่งวดนี่อันมีเลขมักบ่มักตัวใด
โอ้ยแล้วเลขมักนี่แหละ นี่ล่ะ
อืมถอยหลังไปอีกงั้นบ่เห็นอ่ะ
นี่ล่ะเลข
อ๋อสามสามบ่
สามสามเก้าสี่เก้าหกนี่แหละเลขมักพวกนี้
เลขมักตินี่ เลขมักสามคู่
นี่เลขมักนี่
ค่ะแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามนี่ มันคือกันกับหนึ่งหนึ่งสองติซื้อขึ้นเด้
แม่นซื้อขึ้นซื้อลงเอา
เพื่อขึ้นเด้
เพื่อขึ้นเราก็ซื้อนั่นเอา หนึ่งสองอาจจะมาหนึ่งสามจั่งซี้เนาะแม่นบ่ล่ะ
อ๋อเคยแม่นบ่เคยขึ้นแต้ม
มันเคยขึ้นหน่อยเลขมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
อืมโทรศัพท์โทรออกเองโทรไปเบอร์หนึ่งหนึ่งสอง
เออ
ป๊าดเจ้าเอาจักพันนี่เจ้าซื้อตัวละจักพันนี่
โอ้ซื้อหลายอยู่เด้ เห็นว่าจั่งซี้ก็ได้
จัดตัวละพันละพันเลยติ
<laughs> หัวของมักเนาะ
พันไปเลย
งวดนี้ก็สิจัดหนักแต่เนาะเจนุชนี่
โอ้จัดหนักเนาะสิเอาทองคืนมา
เอา
เสียทอง
เนาะ
เออมีทุนมีทุนแน่เหรอเนาะว่าหันเนาะ
เนาะ คนเสียทอง
เออมีทุนแหน่
เออ
เสียทองไปแล้ว
ทองหายเอา
เสียทองไปหลาย
เสียทองไปหลายเส้นแล้วแหม
เสียทอง เสียทองไปไล่ตัวเลย
รัก
<laughs> หลายไห
รักหลาย
ถูกถูกว่าหันได้ทุนมาแล้ว
เอา
อ้าวแหวนก็หายทองก็หายหมดเว้ย
บัดนี้เอาอีกบัดนี้
เอออย่าเอาเป็นตัวอย่างเด้อเพราะว่าเจนุชเพิ่นโตผู้เดียว
งึดหลาย แม่นคนโสดเนาะ
บ่มีภาระหยังเออ
เออ
เออเรา
เออคนโสดมันบ่ได้ยากเด้
เออ เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณญาณเอา
เอาเอาแทนว่าเจนุชงวดนี้
เออเอาแท้ล่ะเนี่ย
เราคนโสดคือว่าล่ะอิสระ
เออ บาดที่นี่ ท่องก็หาย
หายทุกอย่าง
ยังก็หายหมดคนอย่าหายเด้อบัดนี้เด้อ
เอ้ยว่ะ
คนหายบ่ได้เว้านำเด้เนาะ
คนคนเออคนหาย
บ่ได้เว้านำแล้ว
เอามีหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดห้าสามสามเก้าสี่เก้าหกกะหนึ่งหนึ่งสอง
เอาหลายๆ เออ
อืม
คือสุดนี่ล่ะ
ก็สิมี
เก้าสี่เก้าสี่นี่กลับหัวด้วยได้ไหมครับ
เน้นเลย
เป็นหก
เก้าสี่นี่กลับ
อัน
สี่ได้ไหม
หัวได้
ขันมากกะกลับเอามันบ่ค่ะ
มักหกเออให้ถ้ามักก็กลับเอาแล้วแต่
อืมเจนุชกะกลับบ่นี่
บ่
มักตรงเลย
มักตรงๆเลย
อืมค่ะเอา
อืมถ้าเอฟ ซี มักเอฟ ซี ก็กลับหัวเอาเนาะ
แม่น
ค่ะเอา
ถ้าแม่ถ้าเพิ่นมักก็กลับหัวเอา
มันสิปวดแขนเลยเจบาดนี้พ่อละละ เอฟ ซี เห็นแล้ว
อ๋อก็สิเห็นแล้ว
เดี๋ยวนั้นวะ
เออ
ล่ะเห็นแล้ว
เอาละ
ค่ะจังไดงวดนี้ก็ให้เจนุชโชคดี
โอ้ยอยู่แล้วล่ะปังปังอยู่แล้วหมด
หมด หมดทองไปหลายแล้ว
เออ
ทองไปหลายแล้ว
ต้องกลับมาเด้อเจเด้อ
หน้ามืดหน้ามัวแล้วเนาะ
ว่าเป็นหยังได้หกศูนย์มาแล้วว่า
เออ
โอ้
หัน
หกศูนย์หกศูนย์หกมันแม่นครับ
เออศูนย์หกได้มาแล้ว
กัน
ป้าเพิ่นตั้งให้ไปเฮ็ดบุญหยอดเงินปั๊บโชคมาเลย
อืมงวด
อืมบัตร
เออ
นี้ก็ให้ได้ไปเฮ็ดอีกเด้อค่ะขอบคุณเจ
แมน บาทนี่เพิ่นก็
สิไปอยู่
นุชค่ะ
อ่าบ่ได้จ้ะ
อืมบัตรนี่เพิ่น
ก็เป็นแนวทางของเจนุชนะครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเป็นชุดไทยทองนะฮะเจนุชงวดที่แล้วได้ไปขอที่วัดไอ้ไข่นะครับได้ศูนย์หกนะฮะ เอฟ ซี ครับไปดูขันน้ำมนต์นะครับเนาะครับงวดนี้เจนุชก็ฝันนะฮะฝันว่าโทรศัพท์หายนะครับผมก็ได้แนวทางตัวเลขของเจนุชนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมโอเคครับเพื่อนเป็นการอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ